Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ EP หน้าผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูมือถือที่เพิ่งเปิดตัวของค่าย vivo นะผมนั่นก็คือ vivo Y22 นะฮะซึ่งมาพร้อมกับชิปเกมมิ่งอย่าง MediaTek Helio G85 มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์กล้อง 50 เมกะพิกเซล บนบอดี้พรีเมียมแบบกันน้ำ หลังจากที่มีเบาะแสของว่าที่รุ่นน้องใหม่จากตระกูล vivo Y Series อย่าง vivo Y22 ไปเมื่อวันก่อนนะฮะ ล่าสุดก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วที่ประเทศอินโดนีเซีย ภายใต้สโลแกน All Fun in One vivo Y22 ชูโรงที่ตัวเครื่องดีไซน์พรีเมียมแบบเหลี่ยม Flat Frame ซึ่งมาพร้อมกับขอบโค้งมนแบบ 2.5D มีฝาหลังผิวสัมผัสแบบด้านเป็นประกายไล่เฉดสี พร้อมลวดลายสะดุดตาด้วยเทคโนโลยี Crystalline Matte รวมถึงป้องกันรอยขีดข่วนกับรอยนิ้วมือได้ดี และที่สำคัญมาพร้อมกับคุณสมบัติป้องกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP53 โดยตัวเครื่องนะผมติดตั้งกล้องหลังคู่ความละเอียด 50 เมกะพิกเซล และ 2 เมกะพิกเซล รวมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง vivo Y22 มาพร้อมกับหน้าจอทรงหยดน้ำแบบ HD Slide Screen สำหรับขนาดหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ 6.55 นิ้ว คมชัดระดับ HD+ มีค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 530 นิต สามารถใช้งานกลางแจ้งได้ vivo Y22 นะครับผมเลือกใช้ชิปเซ็ตเกมมิ่งอย่าง MediaTek Helio G85 รองรับเทคโนโลยี Multi Turbo 5.5 จับคู่กับแรมสูงสุดขนาด 6 GB รองรับเทคโนโลยี Extended RAM 2.0 ซึ่งสามารถเพิ่มแรมเสมือนได้อีก 2 GB ส่วน ROM นะครับผมความจุสูงสุดอยู่ที่ 128 GB ตัวเครื่องสามารถเพิ่ม Micro SD card ได้สูงสุด1 TB โดยตัวเครื่องนะครับผมมาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 18 วัตต์ ตัวเครื่องรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน12 ครอบทับด้วย Funtouch OS เวอร์ชัน12 สำหรับ vivo Y22 นะครับมีสีให้เลือกทั้งหมด 3 สีได้แก่ Starlight Blue Summer Cayenne Metalwork Green สำหรับราคาที่ตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ 5,900 บาท ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในบ้านเราเร็วๆนี้นะคะ นี่ก็เป็นสเปคอย่างเป็นทางการนะฮะของ vivo Y22 มือถือชิปเกมมิ่งราคาประหยัดนะครับจากทาง vivo หากมีข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับวันวางจำหน่ายนะครับเดี๋ยวผมจะรีบมาแจ้งท่านผู้ชมทราบกันอีกครั้งนะฮะ ก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะเพื่อจะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะผม บ๊ายบาย